สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ เดือนธันวาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไพ่ประจำวันนี้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ Page of Wands นะคะ จากไพ่ก็เป็นเด็กที่มีความฉลาด เข้มแข็งมุ่งมั่น กระตือรือร้นว่องไวนะคะ โกรธง่ายหายไว ทำแค่พอเป็น พอเป็นได้ก็เลิกนะคะ ถ้าจับได้ไพ่ใบนี้ก็จะหมายถึงว่าการได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ ขยายธุรกิจจนสำเร็จเบื้องต้น กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าในงาน ข่าวดี ได้แสดงฝีมือ เดินทางในระยะใกล้ๆนะคะ ได้ศึกษาคอร์สสั้นๆ หรือได้อบรมสัมมนา เออ Page of Wands นี่ก็เป็นเด็กที่มีความกระตือรือร้น แต่ถ้าจับได้ไพ่ใบนี้ก็จะหมายถึงว่า บางทีก็จะมีนิสัยเหมือนเด็กนะคะ คือ พอพอทำเป็นแล้วก็เลิกทำซะอย่างนั้นนะคะ มีนิสัยกระตือรือร้นในช่วงแรกนะคะ <laughs> อยากรู้อยากเห็นนะคะ เป็นเด็กที่ อยากรู้อยากเห็นนะคะ ก็เลยมีความกระตือรือร้นเป็นพิเศษ แต่พอเป็นแล้วก็เลิกนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องการงาน การงานก็จะได้งานมาเป็นจ็อบๆ หรือไม่ก็เป็นงานพิเศษ หรือไม่ก็ได้เดินทางไปสัมมนาระยะสั้นๆ ขอสั้นๆนะคะ มีเกณฑ์การได้เดินทางไปในระยะใกล้ๆ ความรักก็ เพิ่งเริ่มคบกัน หรือว่าจะได้เดินทางไปเที่ยวด้วยกันในระยะใกล้ๆ แล้วก็มีความกระตือรือร้นที่จะคบกันนะคะ เพราะเป็นการเริ่มต้นคบ ก็เลยมีความกระตือรือร้นที่จะคบกัน เออส่วนการเงิน การเงิน ช่วงนี้ก็จะมีความ ก็จะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ที่ <coughs> ทำให้น่าสนใจนะคะ มีเงินได้เข้ามาจาก จากระยะใกล้ๆนะคะ การเดินทางระยะใกล้ๆก็ทำให้ได้เงินเข้ามาได้นะคะ งานก็จะปิดเป็นจ็อบๆนะคะ โดยรวมภาพใบนี้ก็ หมายถึงว่าการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ข่าวดีเกี่ยวกับการงาน การขยายธุรกิจ เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่